บ้านผมมีหมาอยู่3ตัวเชื่องมากรักคนมากเลยแต่จะเกลียดอยู่คนเดียวเกลียดชิบหายแล้วไม่รู้เป็นอะไร เฮ้ยไอ้ตู่มาไป กลับมา เฮ้ยไอ้ตู่มาไป กลับมา กลับมา วันนี้ผมจะมาถ่ายทำคลิปอีกทีนึงนะฮะว่าที่หมาผมเกลียดตู่ไหน เกิดไปคนอื่นชื่อตู่ผ่านไปผ่านมามันจะกัดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมลองเช็คให้ดูว่ามันเกลียดตู่ไหน ตู่นันทิดามา ตู่นพพลนะ ตู่พบทรมา ตู่ประยุทธ์มา ไปกัดมัน ตู่นันทิดามา ตู่นพพลนะ ตู่พบทรมา ตู่ประยุทธ์มา ไปกัดมัน ตู่ประยุทธ์มา ไปกัดมัน